สวัสดีค่ะทุกคนกลับมาพบกันอีกครั้งนะคะกับช่อง Kitty Easy Jeen นะคะอ่าก็วันนี้นะคะเราจะมาในเนื้อหาที่ไม่ได้ทำมานานมากแล้วนะคะ ก็คือเนื้อหาเคล็ดลับจำอักษรจีนนั่นเอง ซึ่งปกติแล้วเนี่ยเราก็จะเริ่มจากหมวดหมวดไปนะเราจะอาจจะตัวคนตัวเหรินอ่ะตัวโคตัวมู่หรือพวกหยินนะคะพวกก้อนเมฆดินฟ้าอากาศ ก็เช่นกันค่ะในวันนี้นะคะเราจะมาเริ่มกันจากตัวฉือที่แปลว่าสิบค่ะอ่ะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าตัวฉือตัวนี้เนี่ยจะสามารถแตกออกไปเป็นฮั่นจื้อตัวอักษรจีนตัวไหนได้บ้าง ซึ่งคำศัพท์ในคลิปนี้นะคะก็จะค่อนข้างง่ายนิดนึงนะคะ เพราะว่าตัวตั้งต้นของเราเนี่ยมันคือตัวฉือ ซึ่งตัวฉือเนี่ยมันก็เป็นเขาเรียกว่าพื้นฐานมากๆเลยนะคะสำหรับคนที่เรียนภาษาจีนก็ต้องเริ่มนับหนึ่งถึงสิบเนาะ 一二三四五六七八九十อ่ะเพราะฉะนั้นตัวที่มันจะต่อยอดไปจากตัวฉือนะคะมันก็จะไม่ใช่ศัพท์ที่ยากมาก จะค่อนข้างเป็นแบบพื้นฐานพื้นฐานเลย บางคนอาจจะแบบคำนี้รู้อยู่แล้วค่ะ เขียนเป็นแล้วอะไรอย่างเงี้ย แต่ก็ไม่เป็นไรนะคะ ใครที่เพิ่งเข้ามาเรียนภาษาจีนใหม่ๆมาดูเนี่ยก็จะได้จำอักษรจีนได้ง่ายยิ่งขึ้นนะคะ
แม่
เรามาดูตัวแรกกันก่อนนะคะ คือคำว่าฉือตัวตั้งต้นของเรานะคะฉือตัวนี้เขียนง่ายมากเลยมีแค่สองขีดเท่านั้นนะคะ ก็คือขีดนอนกับขีดตั้งฉือตัวนี้เนี่ยมองรวมๆก็เหมือนตัวเลขบวกนะคะฉือตัวนี้แปลว่าสิบ ก็คือ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ นั่นเองค่ะ สมมุติ สิบ อันก็ฉือเก้อสิบ อัน ซึ่งคำว่าสิบตัวนี้นะคะ ก็จะมีอักษรที่มันเขียนคล้ายๆกันอยู่นะคะ เอามาฝากทุกคนสองตัวด้วยกันค่ะ คือคำว่าเชียน คำว่าเชียนคำนี้นะคะ แปลว่าพัน ก็เป็นหน่วยเหมือนกันนะคะ หลักหน่วย หลักสิบ หลักร้อย หลักพันนะคะ คำนี้แปลว่าพัน หนึ่งพันก็อี้เชียน อ่า ก็เป็นการนับตัวเลขเหมือนกับคำว่าฉือนะคะ ส่วนอีกตัวหนึ่งคือคำว่าก้าน ก้านคำนี้นะคะ แปลว่าทำ ทำงาน อ่ะ สมมุติอยากถามว่าทำอะไรก็ก้าน什么ก้าน什么ทำอะไร คำนี้นะก้านแปลว่าทำ อ่ะ ก็จะเห็นว่าเจ้าสามตัวนี้นะคะ ก็เขียนต่างกันเพียงนิดเดียวเท่านั้นนะคะ ก็คือส่วนหัวด้านบน ซึ่งก็จะเป็นตัวพื้นฐานทั้งนั้นเลยนะคะ คำว่าก้านเจอบ่อยมาก คำว่าฉือกับคำว่าเชียน เราก็จะใช้ในการนับตัวเลขกันนะคะ อ่ะ เดี๋ยวเรามาดูเคล็ดลับการจำใช่ว่ามีเคล็ดลับอะไรจะทำให้เราจำได้ง่ายมากขึ้น
แม
ในส่วนของการจำนะคะ
่
เราก็ต้องจำตัวฉือให้ได้ก่อนนะคะ ซึ่งก็ไม่ยากเนาะ ตัวฉือเป็นเลขบวก แปลว่าสิบ แล้วก็ให้คิดแบบนี้ค่ะ ให้คิดว่าเขาเป็นทหาร คุณชื้อนะคะแปลว่าสิบก็ยศเท่าไหร่คะยศในสิบ ก็จะโล่งๆอย่างนี้นะคะจะไม่มีไม่มีหมวกไม่มีปืนไม่มีอะไรไม่มีพ็อป แต่ข้างล่างนะคะเชียนเชียนเขาแปลว่าพันเพราะฉะนั้นเนี่ยเขายศนายพันค่ะ เขายศนายพันนะคะเขาก็ตำแหน่งสูงเนาะเขาก็ต้องมีเริ่มมีพ็อปละเขาก็จะมีหมวกหมวกใส่เพราะฉะนั้นคุณเชียนนะคะนายพันเป็นนายพันก็จะใส่หมวกเชๆแบบนี้นะคะเป็น นายพันนั่นเอง ส่วนก้านก้านเขาแปลว่าทำนะคะแปลว่าทำงานคนทำงานนะคะจะใส่หมวกเฉยๆไม่ได้มันแดดร้อนมันบังแดดได้ไม่ทั่วนะคะเขาก็จะใส่หมวกเป็นแบบหมวกยาวๆตรงๆอย่างนี้นะคะ อ่าเพราะฉะนั้นเนี่ยก้านก็เลยจะมีส่วนบนที่ตรงนะคะส่วนเชียนเนี่ยจะมีส่วนบนที่ตวัดลงมาส่วนตัวชื้อนะคะจะไม่มีส่วนข้างบนเลยอ่าก็ อ่าโยงเป็นเรื่องราวนะคะจำง่ายๆสามตัวนี้คำที่สี่นะคือคำว่าห่าน ห่านคำนี้นะคะก็แปลว่าอ่ะยังไม่บอกว่าแปลว่าอะไรห่านคำนี้นะคะ เหมือนกับคำว่าก้านเลย อ่า ต่างกันนิดเดียวค่ะคือคำว่าห่านคำนี้เนี่ยมันมีจุดสามจุดอยู่ข้างหน้า
เหมือนจะเคยพูดไปแล้วนะคะใน อักษรข้างควรรู้นะคะตอนหยดน้ำสามหยดหรือซ่านเตียนสุยนั่นเอง
สั้นเตียนสุยนะคะมันก็จะเป็นอักษรข้างที่เวลาไปอยู่หน้าคำคำไหนเนี่ยคำคำนั้นนะส่วนมากก็มักจะมีความหมายเกี่ยวกับน้ำอ่าแม่น้ำอะไรประมาณนี้ ซึ่งอ่าซ่านเตียนสุยตัวนี้นะคะมักจะมีความหมายเกี่ยวกับน้ำ มารวมกับคำว่าก้านที่แปลว่าทำทำงาน ก็จะเป็นยังไงคะลองจินตนาการเวลาเราทำงานแล้วมันจะมีน้ำอะไรออกมา อ่ามันจะมีเหงื่อออกมานะเพราะเราเหนื่อยเราร้อนทำงานก็จะมีเหงื่อออกมาเพราะฉะนั้นห่านคำนี้นะคะก็จะแปลว่าเหงื่อนั่นเองค่ะ มาดูคำที่ห้ากันค่ะคำที่ห้าให้ทุกคนนึกภาพแบบนี้ก่อนนะคะสมมุติเรามีงานกลุ่มที่ต้องทำกับเพื่อนสองคนทำนะคะก็คือคำว่าก้านอ่ะก้านที่แปลว่าทำเนาะอ่ะแต่เพื่อนค่ะกินแรงเราไม่ช่วยเราทำ กลายเป็นเราทำอยู่คนเดียวนะคะ ไอ้เจ้าก้านตัวนี้เนี่ยมันก็ยังไงคะมันก็จะเอียงเพราะมันไม่สมดุลนะคะมันไม่ยุติธรรมก้านก็จะเอียงแบบนี้ เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเราอยากให้มันยุติธรรมนะคะเราก็ต้องช่วยกันทำทำกันคนละครึ่งเนาะช่วยกันทำงานกลุ่มก็ต้องช่วยกันทำ ก็ต้องมีคนสองคนช่วยกันอยู่บนก้านนี้นะคะช่วยกันทำงานกลุ่มนี้ เพราะฉะนั้นนะคะตัวนี้ค่ะก็เลยจะกลายเป็นคำว่าผิง ที่แปลว่า ยุติธรรมนั่นเองซึ่งศัพท์คำว่ายุติธรรมนะคะก็อย่างเช่นคำว่ากงผิงกงผิงยุติธรรม ปู้กงผิง ไม่ยุติธรรม และคำว่าผิงนะคะ ถ้าเราเติมเฉาจื้อโถเข้าไป เฉาจื้อโถตัวนี้นะคะ เป็นอักษรข้างอีกแล้ว เป็นเพียนผางนะคะ ที่เกี่ยวกับพืช อ่ะ ไปอยู่บนตัวไหนเนี่ย ตัวนั้นส่วนมากนะคะ ก็มักจะมีความหมายเกี่ยวกับพืช ถ้าเราเติมเฉาจื้อโถลงไปบนหัวคำว่าผิงนะคะ ก็จะได้เป็นคำใหม่ค่ะ เป็นคำว่าผิง อ่ะ ออกเสียงเหมือนเดิมนะคะ แต่ความหมายเปลี่ยนไปค่ะ ผิงตัวนี้นะคะ จะแปลว่าแอปเปิล อ่า ผิงกัว ผิงกัว แอปเปิล ก็จะเห็นได้ว่าเฉาจื้อโถข้างบนนะคะ เป็นตัวที่ให้ความหมาย ส่วนตัวที่ให้เสียงเนี่ยก็จะเป็นคำว่าผิงที่แปลว่ายุติธรรมนะคะ มารวมกันเป็นคำใหม่เป็นคำว่าแอปเปิล คำที่เจ็ดค่ะ คือคำว่าป้าน อ่ะ ป้านที่แปลว่าครึ่ง แบ่งครึ่งนะคะ อ่ะ คำว่าป้านนี้นะคะ ก็คิดง่ายๆค่ะ สมมติมีไส้กรอกก็ได้ ไส้กรอกสองอันนะคะ แล้วก็มีคนสองคนนะคะ อยากกินไส้กรอก เราก็ต้องแบ่งครึ่งนะคะ ให้เขา แล้วการแบ่งครึ่งเนี่ยก็ต้องแบ่งอย่างเท่าๆกันนะคะ เราก็ต้องบรรจงลากเส้นลากลงมานะคะ ให้มันอยู่ตรงกลางที่สุด ก็จะกลายเป็นคำว่าป้านที่แปลว่าครึ่ง ก็อย่างเช่นคำว่าป้านเทียน ป้านเทียน ก็แปลว่าครึ่งวัน ครึ่งวันนี้นะคะ ก็อย่างเช่นตึงและป้านเทียน รอมาครึ่งวันละ ซึ่งครึ่งวันในที่นี้นะคะ มันก็เป็นแบบเหมือนคำเปรียบเปยนะคะ เราอาจจะรอมาแค่ครึ่งชั่วโมง แต่เขามาสายอ่ะ เราก็โหไม่เพิ่งมาเนี่ย รอมาครึ่งวันแล้วนะ ตึงและป้านเทียน ก็หมายความว่ารอมานานแล้วนะ ต่อมานะคะ คำที่แปด เก้า สิบ อ่ะ เดี๋ยวเราจะเอาตัวโคที่แปลว่าปากเข้ามาร่วมด้วยนะคะ
คำว่าโคเนี่ยเราก็เคยพูดถึงกันไปแล้วนะคะในเคล็ดลับจำอักษรจีนตอนของโคนะคะอ่ามีลิงก์แนบไว้ให้ใครยังไม่เคยดูกลับไปดูได้นะคะ
อ่ะ เดี๋ยวเรามาดูตัวที่แปดกันเลยนะคะ ก็คือคำนี้ค่ะ เย่ เย่ คำนี้นะคะ แปลว่าใบไม้ อ่ะ ก็จะเห็นว่าข้างหน้านะคะ เป็นเหมือนตัวโค ส่วนข้างหลังเนี่ยเป็นเหมือนตัวฉือที่แปลว่าสิบนั่นเอง อ่ะ แล้วโคกับฉือรวมกันกลายเป็นใบไม้ยังไงนะคะ ให้ทุกคนจินตนาการค่ะ อ่า มาดูรูปนี้กันนะคะ ก็จะเห็นว่าดูแบบไปมีตัวฉือนะคะ เป็นเหมือนคล้ายเป็นลำต้นนะคะ ตั้งๆเป็นลำต้น แล้วก็แผ่ไปซ้ายขวาเนี่ยเป็นกิ่งก้านนะคะ แล้วก็จะมีพุ่มใบไม้นะคะ เกาะอยู่รอบๆเลยกิ่งก้าน อ่ะ ข้างล่างก็จะเป็นราก ต่อมานะคะ ว่าแบบนี้มันยากค่ะ เปลืองเวลาก็เขียนให้มันง่ายขึ้นหน่อยนะคะ ก็เป็นแค่กิ่งก้านแบบเพียวๆนะคะ อ่ะ เริ่มดูเหมือนตัวฉือขึ้นมาละ ส่วนใบไม้นะคะ ก็อ่ะง่ายๆ เอาเป็นสี่เหลี่ยม อันนี้คือยุคที่สองนะคะ ยุคที่สามค่ะ เราเขียนง่ายๆหน่อยก็คือมีใบไม้ใบเดียวก็พอแล้ว แล้วก็มีตัวชือนะคะ เป็นแทนลำต้นกับกิ่งก้าน อ่า พอเข้าเขาไหมคะ เพราะฉะนั้นนะ สองตัวนี้ก็จะกลายเป็นคำว่าเย่ที่แปลว่าใบไม้นั่นเองค่ะ คำที่เก้านะคะ คำที่เก้าเขียนแบบนี้ค่ะ อ่า คำที่เก้าคำนี้นะคะ คือคำว่าเฉอ เฉอที่แปลว่าลิ้นค่ะ ข้างบนนะคะ ตัวข้างบนทุกคนจำได้ไหมคะ คือตัวอะไร ใส่หมวกเฉยๆอย่างนี้นะคะ ก็เป็น เป็นนายพันนะคะ แปลว่าพันนั่นเอง คือตัวเชียน ส่วนข้างล่างนะคะ สี่เหลี่ยมคือคำว่าโขที่แปลว่าปาก อ่า อะไรกันนะคะ ที่มันอยู่ในปาก แล้วก็ช่วยให้เราเปล่งเสียงออกมาได้เป็นพันๆเสียงเลยนะคะ ก็ต้องเป็นลิ้นนั่นเองนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ย สิ่งที่อยู่ในปาก แล้วก็ช่วยเราเปล่งเสียงออกมาเป็นพันๆเลยเนี่ย ก็จะคือเฉอที่แปลว่าลิ้นนั่นเองเฉอโถเฉอโถลิ้น และถ้าคำว่าเฉอนะคะ ข้างหน้ามีซานเตียนสุยหรือว่าหยดน้ำสามหยดเนี่ย ก็จะกลายเป็นอีกคำหนึ่งค่ะ เป็นคำที่สิบของเรานะคะ คือคำว่าหัว หัวที่แปลว่าชีวิต ก็คิดง่ายๆแบบนี้ค่ะ คนเราเนี่ยขาดน้ำก็คือเสียชีวิตไปเลยนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยลิ้นของเราก็ต้องมีน้ำคอยผ่านเข้าปากเราไปอยู่ตลอดเวลานะคะ ถึงจะมีชีวิตอยู่ได้ ก็คิดง่ายๆอย่างนี้เลยค่ะ ลิ้นเราต้องได้ อยู่คู่กับน้ำไปตลอด และนี่ก็คือศัพท์สิบคำในเคล็ดลับจำอักษรจีนของเราใน อี พี นี้นะคะ ก็สนุกมากเลยได้กลับมาทำเคล็ดลับเนี่ย คือมันเป็นอะไรที่ต้องใช้จินตนาการแล้วก็โยงนู่นโยงนี่มากเลยนะคะ ก็ถ้าทุกคนมีคอนเทนต์ไหนที่อยากดูหรือว่ารอมานานแล้วไม่ทำสักทีเนี่ยก็ คอมเมนต์พูดคุยกันได้นะคะ ยังไงเนี่ยคลิปนี้ก็ต้องขอลาตัวไปก่อน ยังไงเนี่ยคลิปนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ แล้วมาพบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ อย่าลืมกดติดตามช่อง Kitty Easyjeen ด้วยนะคะ บ๊ายบาย